นกกระทุงมารอกินปลาบริเวณนี้ เป็น
Yeah, yeah.
ที่เขา
Not walking all the way up the
ท่าปลาเนาะค่ะท่าปลา
side.
หืม
ที่จอดเรือ
Not walking all the way to the end there in tongs.
คนหาปลาเขาก็สิเอาปลามาลงหม่องท่านี่นะคะ
No, yeah.
เพิ่นอยากย่างไปป่าข้างหน้าพู้นนะคะ เพิ่นนั่งใส่รองเท้าแตะมาก็รู้ว่าสิย่างส่วนส่วนฉันย่างมาเด้เบิ่งดูใส่รองเท้าแตะออกมา โอ้โห อืม
You talking to somebody or
Talk on video
you doing what?
จะเว้ากับไผพะนะข้อยก็เว้ากับนกนี่แหละนี่
Who's going to the middle?
ได้ภาพสวยค่ะ
นาลูมาเป็นเมืองทางตอนใต้ของรัฐนิวเซาท์เวลส์ เป็นช่วงเช้านะคะ นกกระทุงกับนกนางนวล เป็นเหมือน เป็นเหมือน อ่า มันเป็นอ่าวเนาะค่ะ พอน้ำลงก็จะเห็นโคลน แล้วนกก็จะมารอล่อจิกกินกุ้งกินปลา เป็นห่วงโซ่อาหาร วันนี้เป็นหวัดเสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ ฟังเสียงธรรมชาตินก นกร้องก็มีความสุขดีค่ะ ถือถ้วยกาแฟมา อัน ถือถ้วยกาแฟมากินน้ำมะนาว อัน เสียงหูกาแฟก็ชัดชัดเลยค่ะ <laughs> ที่จริงอยากปล่อยเสียงให้เป็นธรรมชาตินะคะ หมายถึงว่าให้ฟังเสียงนกร้องนะ คนที่มาแคมปิ้งมาพัก ยังไม่ตื่นกันยังเช้าอยู่ บริเวณแคมปิ้งก็จะมีทั้งที่เป็นรถคาราแวนรถบ้านนะคะ แล้วก็กางเต็นท์แล้วก็เป็น เป็นคา cabin ถ้าบ้านเราก็จะประมาณบ้านน็อกดาวน์ ที่มีอุปกรณ์เครื่องครัวมีทุกอย่าง ในบ้านราคาก็จะ ราคาสูงค่ะ ห้าร้อย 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 เหรียญ ต่อคืนก็ประมาณหมื่นกว่าบาทไทย มีสี่ร้อย ห้าร้อย แล้วก็เป็น ที่นี่เขาเรียกแฟลตแต่ว่าจะเรียกเป็นโรงแรมก็ได้เนาะเป็นห้องติดกันเป็น เป็นเรือนไม้ รองรับนักท่องเที่ยวนักนักแคมปิ้งได้ประมาณ โอ้หลายร้อยคนอยู่นะคะ ของแคมป์นี้เนาะของของตรงนี้ คนที่นี่ คนออสเตรเลียนิยม วันหยุดยาว ก็จะมาพักผ่อนแบบนี้ค่ะ ถ้าขับรถผ่านรถ รถสักผ่านสักยี่สิบคันนี่ก็จะมีรถรถคาราแวนสัก สักห้าคันนะคะเพื่อนๆค่ะ คนที่นี่นิยมเที่ยวพักผ่อนแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะเอารถบ้านไป น้ำใสมาก <coughs> อันนี้ป้ายเขาบอกว่ามี หอยนางรมมีปลาอยู่ที่ไหนบ้าง ที่คนที่จะตกปลาก็จะมา เป็นเมืองที่คนนิยมมาแคมปิ้งนะคะเมืองนี้นะคะ นารูมา ที่จริงออสเตรเลียมีพื้นที่ทางธรรมชาติแล้วก็สวยๆเยอะมีอ่าวสวยๆเยอะมาก มันเป็นเป็นธรรมชาติของของคนเราเนาะถ้าได้ เที่ยวพักผ่อนบ้างมันมันรู้สึกร่างกายมัน กระปรี้กระเป๋า สดชื่น บอกไม่ถูก ข้างหน้าคนก็จะมายืน ยืนตกปลากัน ด้านขวามองไปเมื่อสักครู่นี้ที่ที่นกกระทุงนะคะที่เป็น ที่เป็นอู่จอดเรือเนาะเป็นท่าเทียบเรือสำหรับ เรือที่ออกหาปลาเขาก็จะมาจอดลงปลา ลงปลาขายนะคะจะขายจะกินจะอะไรก็ตาม ตามเมืองต่างๆก็จะมีมี อู่จอดเรือให้คนให้ชาวประมงเอา เรือมาจอดแล้วก็ลงปลา อาหารทะเลเนาะเขาอยู่กับทะเลเนาะอยู่กับมหาสมุทรแปซิฟิกเนาะ หลายเด้อค่ะเรือหาปลาก็เยอะมากแต่ว่าอาหารทะเลก็แพง ชอบบรรยากาศแบบนี้มากที่สุดเลยโรแมนติกสุดๆ ช่วงกลางคืนนอนนี่ได้ยินเสียง น้ำในมหาสมุทรนะคะเสียงดังบึ้ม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 เหมือนแบบ อันฝนตกแห้งบ้านเฮาจั่งซี้นะ ทั้งเป็นตาย้าน <laughs> เสียงเนี่ยดังเสียงดังมากเลยนะคะนอนนี่แบบโอ้โหเสียงดังมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ นำวิวสวยๆของนารูมา เมืองในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ